สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสะพานข้ามคลองคูเมืองเดิม ด้านหน้าก็เป็นสะพานผ่านพิภพลีลา ตรงนี้ก็เป็นช่วงริมถนนอัสดาง ก็อยากจะชวนท่านผู้ชมนะครับ มาเดินเลาะริมคลอง ก็เป็นคลองหลอดวัดเทพธิดาราม คลองเก่าแก่กลางกรุง จุดเชื่อมแหล่งท่องเที่ยว บริเวณเกาะรัตนโกสินทร์ ด้านซ้ายของผมก็จะเป็นตรอกสาเก ส่วนด้านขวาก็เป็นตรอกเสถียร เดี๋ยวผมพาเดินด้านซ้ายนะ คลองหลอดวัดเทพธิดาราม เริ่มจากคลองคูเมืองเดิมนะครับ ตรงระหว่างโรงแรมรัตนโกสินทร์กับวัดบุรณศิริมาตยาราม ผ่านถนนตะนาว ถนนดินสอ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร แล้วก็ไปสิ้นสุดบริเวณแถวถนนมหาชัย บรรจบกับคลองรอบกรุง ตรงบริเวณวัดราชนัดดากับวัดเทพธิดาราม คลองนี้เดิมเรียกชื่อว่าคลองหลอด ก็ไม่มีชื่อเฉพาะนะครับ แต่ต่อมาก็เรียกกันตามจุดที่ผ่าน อย่างเช่น บ้างก็เรียกว่าคลองบุรณศิริ เรียกว่าคลองวัดราชนัดดา หรือไม่ก็คลองวัดเทพธิดาราม ก็ดูแผนที่นะครับ แผนที่ด้านซ้ายจะเป็นคลองคูเมืองเดิม ส่วนด้านขวาก็เป็นคลองรอบกรุง ด้านทิศใต้เป็นคลองหลอดวัดราชบพิตรอยู่ตรงวัดราชบพิตรใกล้ถนนเจริญกรุงย่านบ้านหม้อ คลองที่ผมทำคลิปอยู่ ก็ชื่อคลองหลอดวัดเทพธิดาราม คลิปนี้ผมจะพาเดินชมคลองหลอดวัดเทพธิดาราม ตั้งแต่ถนนอัสดาง บริเวณใกล้โรงแรมรัตนโกสินทร์จนไปถึงถนนมหาชัย ก็แถวแถว วัดราชนัดดา กับวัดเทพธิดารามนะครับ คนอยู่กันเยอะมากเลยนะครับ ก็เป็นผู้ไร้บ้านนะ มีผู้ใจบุญนะครับนำอาหารมาแจกจ่าย บริเวณนี้นะครับ เมื่อปีประมาณ 2564 นะ ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ ไม่มีคนเยอะเท่าไหร่นะ แต่มา ปี 2567 นะครับ รู้สึกว่า สองข้างทางเนี่ย มีพ่อค้าแม่ค้านะครับผมว่าน่าจะมาจากตรงแถว คลองคูเมืองเดิมนะที่เคยเป็นสถานที่ ขายของเรียกว่าแบกดินนะ ปูพื้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็หายไปนะถูกไล่ที่หายไป รู้สึกว่าจะมาอยู่ตรงเนี้ยนะครับเมื่อก่อนก็ไม่มีนะแต่มาระยะหลังเนี่ยผมดูมีเยอะมาก เดี๋ยวผมอาจจะวางคลิปไว้นะครับด้านล่างนะเมื่อปี 2564 นะครับ จะเห็นความแตกต่างเลย กับคลิปที่ผมถ่ายล่าสุดนะครับ ในเดือนมีนาคม 2567 นี้ ทางเท้าด้านริมคลองนะครับก็เรียกว่าแทบจะเดินไม่ได้เลยนะ มีร้านนะครับ ที่มาวางขายเต็มไปหมด ท่านใดที่เคยเดินอยู่แถวคลองคูเมืองเดิมถนนอัสดางนะครับก็จะเห็น ร้านแบบเนี้ยนะวางอยู่แล้วก็ ห้ามขายนะครับเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ แต่ตอนนี้ก็คงจะย้ายมาที่คลองหลอดวัดเทพธิดารามแล้ว เมื่อมีคนเข้ามานะครับเยอะมีร้านค้าร้านขายนะ สิ่งที่ตามมาอย่างแน่นอนเลยคือความสกปรกนะครับขยะ ก็จะตามมากับจำนวนคนทันทีเลย ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะถ้าเกิดปล่อยให้มีพ่อค้าแม่ค้ามีร้านค้ามีแผงลอยอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องดูแลความสะอาด ไม่เช่นนั้นนะครับเขาก็ไม่ดูให้ กินเสร็จก็โยนตามพื้นถนนหนทาง ดูคลิปนี้นะครับผมถ่ายคลิปไม่เคยข้ามนะครับไม่เคยข้ามสภาพเป็นเช่นไรก็จะเห็นแบบนั้น ตั้งแต่ทำคลิปมาเปิดช่องนะครับไม่เคยหลบเลยนะครับไม่เคยหลบเลย ทางเดินก็มีหลายช่วงนะครับที่ ไม่สามารถเดินได้ คือมีทางเลือกนะครับ เดินริมคลองไม่ได้นะครับจะเดินอยู่กลางถนนหรือว่าจะเดินไปทางซ้าย อันนี้ก็เป็นตึกเก่านะครับตรงนี้ เป็นอาคารที่สวยงามนะอาคารเวียงเกต อันนี้ก็เป็นสภาพคลองนะครับที่จะเห็นว่า มีขยะลอยเกลื่อนไปหมด ดูสภาพคลองนะครับ น้ำก็ดูดำนะแล้วกลิ่นไม่ดีด้วยนะครับ เป็นคลองที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นอยู่ในเมืองกรุง สภาพแบบนี้นะครับเมื่อวานก็ไปทำมานะ ไปทำคลองเปรมประชากรนะครับ ภูมิทัศน์ดูดีกว่านี้เยอะเลย เปรียบเสมือนคลองที่ไร้การดูแลจะต้องเยียวยาอย่างหนักเลยนะครับสภาพนี้ ก็เป็นอาคารเวียงเกตที่สร้างในปี 2507 นะครับ ก็นานแต่ว่าไม่มากนักนะไม่มากนักนะครับ เป็นปีเกิดของผมเลยนะ ค.ศ. 1964 คลองวัดเทพธิดารามนะ ในช่วงปี 2564 ที่ผมเข้ามาถ่ายคลิปนะครับมีปลาสวายเข้ามาได้ด้วยนะ มีปลาสวายเข้ามาแล้วก็มีคนให้อาหารปลานะครับ แต่ปัจจุบันดูสภาพแล้ว ปลาคงเข้ามาไม่ไหวนะครับ ผมก็เดินออกมานะครับตรงนี้ก็เป็นตรอกสาเก ซอยข้างๆผมนะครับก็เป็นซอยเสถียร ถนนที่เห็นก็คือถนนตะนาวนะครับ วัดด้านหน้าก็เป็นวัดมหันนภาราม ก็เป็นต้นไม้ที่เป็นเหมือนเถาวัลย์นะครับ ก็เป็นไม้แบบไม้เถานะ อยู่ด้านบนนะครับดูแล้วเป็นเหมือนหลังคาเลยนะตรงนี้อากาศจะเย็นๆนะครับ ตรงนี้ ดีเลยนะตรงเนี้ยมุมดีนะครับ ถ้ามีการดูแลจัดการให้ดีนะ อย่าปล่อยให้มีขยะ มากมายนะครับตามคลองตามพื้นถนน ก็เป็นจุดที่ เดินเล่นท่องเที่ยวได้ดีเลย ก็เป็นทางเดินเข้า วัดมหันนภารามได้ แมวตัวนี้ไม่กลัวคนเลยนะจ้องมองผมนะ ก็มีส่วนใหญ่นะครับ พอเจอคนแปลกหน้าก็มักจะหนี ตรงนี้นะครับผมเคยเดินมานะแล้วผมก็เห็นมีคนให้อาหารปลาเป็นปลาสวายนะครับเขาก็นั่งแล้วก็ให้อาหารปลาไป ปัจจุบันดูสภาพแล้ว ไม่น่ามีเหลืออยู่นะครับเพราะว่าน้ำนิ่งเลย ไม่มีฝูงปลาคุบให้เห็น ที่เห็นก็คือขยะที่ลอยอยู่ตลอดลำคลอง มีบ้านหลังเก่าๆนะครับสองฝั่งคลองนะมีจำนวนมากเลยเป็นบ้านไม้เก่าๆนะครับ อายุก็หลายปีนะ บางหลังก็คงจะเป็น100 ปี100 กว่าปีนะครับ ถ้าดูแลปรับปรุง ให้ดีก็จะสวยงามนะครับแล้วก็ดูเป็นคลาสสิกนะ ทำให้ดูแลไม่ปรับปรุงนะครับปล่อยให้โทรมเสาหักบ้าง หลังคาเปิด บ้านเอียงทรุดแบบนี้มันก็ดู ไม่สบายตา แล้วก็ไม่สบายใจ ด้านขวาเคยเป็นคาเฟ่นะครับ แต่ว่า ก็คงอยู่ไม่ได้นะเนื่องจากว่าเงียบเหงานะครับไม่มีคนนะดูสภาพแบบนี้นะครับคนก็เข้ามาลำบากนะ ทางเดินต่างๆนะครับพื้นทางเดินไม่ดี มีอิฐแตกร้าวนะครับ แล้วก็บางจุดก็มีการกีดขวาง ทางเดินนะครับมีของมาวางมีอะไรแบบนี้นะทำให้คนที่จะเดินเนี่ยเขาไม่ค่อยเดินเข้ามา ตอนช่วงที่ผมมาถ่ายทำคลิปสัก 2-3 ปีที่แล้วนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังนะมีคนเดินมากกว่านี้นะครับก็ยังมีคนเดินไปเดินมา มีคนนั่งอยู่ริมคลองบ้างอะไรบ้างนะครับ วันที่เดินเข้ามาวันนี้นะครับ ผมแทบไม่เห็นมีคนเดินเลยนะ ทางสำนักงานเขตนะครับก็มาดูแลอยู่นะเรื่องความสะอาดอยู่นะครับช่วงนี้พวกวัชพืชต้นไม้ต่างๆอะไรพวกนี้ เรื่องความสะอาดนะครับผู้ที่อาศัยอยู่ริมคลองเนี่ย มีส่วนสำคัญเลย ผมเห็นมีบางหลังนะ ที่ผมมาถ่ายคลิปนะครับมีโยนขยะต่อหน้าต่อตาอะไรก็มีนะ โยนลงคลองเลยนะครับ ยืนอยู่นะเป็นถุงขยะเนี่ยโยนลงไปในคลอง ถ้าคนที่อยู่ริมคลองยังไม่รักษาความสะอาดนะครับ รอให้คนอื่นมาทำนะครับ มันก็คงจะไม่ได้ดีนะ คนที่อาศัยอยู่ริมคลองนะครับเป็นส่วนสำคัญเลยในการดูแลรักษาความสะอาด ให้คลองวัดเทพธิดารามหรือว่าคลองวัดราชนัดดาเนี่ย มีหลายชื่อเหลือเกินนะครับ ให้ดูสวยงาม และให้เกิดความสะอาด ผมเดินมาถึงถนนดินสอ นะครับด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มองเห็นเลยนะครับไกลๆนะ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตรงนี้เป็นถนนดินสอนะครับ มีขนาดประมาณ3ช่องทางนะ วิ่งไปทางอนุสาวรีย์นะครับได้2ช่อง แล้ววิ่งย้อนกลับมาได้1ช่อง อาคารใหญ่ๆตรงนู้นก็คือศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร มาตรงนี้นะครับชื่อคลองหลอดวัดราชนัดดานะมีอีกชื่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเป็นคลองหลอดวัดเทพธิดารามเดี๋ยวเป็นคลองหลอดวัดราชนัดดา ก็เรียกได้หมดนะครับถูกหมด ไม่ว่าจะเรียกชื่อไหนนะครับก็ถูก ทั้งสองสามชื่อ ก็เป็นคลองที่ผ่านจุดไหนเขาก็มักจะเรียก ชื่อตามนั้นโดยชื่อ คลองหลอดวัดเทพธิดาราม ก็ถูกตั้งมาเมื่อไม่นานนี้เอง ตรงนี้ก็เป็นร้านนวดนะครับ มีคาเฟ่ มีร้านนวด ฝั่งที่ผมอยู่จะเป็นฝั่งวัดราชนัดดานะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ชุมชนวัดเทพธิดาราม ฝั่งตรงข้ามก็เดินไม่ได้นะครับ ก็จะเดินได้ฝั่งเดียวคือฝั่งด้านกำแพงวัดราชนัดดา มองเห็นวัดแล้วนะครับด้านขวาเป็นวัดเทพธิดารามส่วนด้านซ้ายของผมเนี่ยจะเป็นวัดราชนัดดา ด้านหน้าผมก็เป็นถนนมหาชัยนะครับตรงนี้ก็สุดแล้วนะไปอีกหน่อยนึงจะเป็น คลองรอบกรุงนะครับ บริเวณ คลองบางลำพูคลองมหานาค กำแพงขาวๆนะครับตรงนั้นก็คือป้อมมหาการเมื่อก่อนก็มีชุมชนอยู่นะ ก็ถูกย้ายออกไปนะครับตรงนี้ก็ทำพลุเก่งนะพวกดอกไม้ไฟ แล้วก็ด้านซ้ายของผมอีกทีนึงก็เป็นวัดราชนัดดา วัดราชนัดดานะครับก็อยู่ด้านขวานะส่วนวัดเทพธิดารามนะครับก็จะอยู่ด้านซ้ายของผม อันนี้ก็เป็นป้อมมหากาฬนะครับด้านขวาก็คือถนนมหาชัยนะ ตอนนี้มายืนอยู่ด้านหน้าพระพลามหาเจษฎาบดินทร์นะครับริมถนนราชดำเนินกลาง ตรงพระพลามหาเจษฎาบดินทร์นะครับ ก็จะมีพระบรมราชานุสาวรีย์พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว คลิปนี้ก็พามาเดินคลองวัดเทพธิดารามนะครับ เป็นคลิปที่อาจจะบ่นๆหน่อยนะ เนื่องจากว่าผมเคยมาในสภาพที่สวยงามมารอบนี้นะครับเปลี่ยนไปมากเลยนะถ้าไม่ดูแลนะครับคลองก็คงจะเน่าแล้วก็ขยะก็คงเต็มไปหมด ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ